กรี๊ดคู่รักมาราธอนโชว์ซีนหวานหรืองานนี้จะประกาศข่าวดี อีกหนึ่งคู่รักที่ขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆอย่างเสมอต้นเสมอปลายสำหรับคู่รักฮั่นอิสริยะ หรือฮั่นเดอะสตาร์กับแฟนสาวชาวเกาหลีใต้ซอจียอน ที่ตอนนี้ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนร่วมกันมานานกว่า 5 ปีแล้ว แต่ก็ยังไร้วี่แววสละโสดสักที แต่ล่าสุดก็ทำเอาเพื่อนๆคนบันเทิงต้องดีใจเก้อเมื่อคู่รักฮั่นจียอน พร้อมใจหย่อนภาพหวานเต้นรำกันแสนโรแมนติก พร้อมแคปชั่นว่าถึงจะมีคนอยู่บนโลกเป็นล้าน แต่มีแค่เธอที่อยู่ในใจเท่านั้นนะ baby งานนี้หลายคนเห็นภาพแล้ว นึกว่าจะได้มีซีนคุกเข่าขอแต่งงาน หลายคนบอกว่าช่วงนี้ต้องอ่านแคปชั่นให้ละเอียดหน่อยกลัวตกใจกะกลัวตกข่าว ฮ่าฮ่าฮ่าแต่งกันได้แล้วจ้า นึกว่าพี่จีถ่ายพรี นึกว่าคุกเข่าต่อแล้ว กำลังจะพิมพ์ว่าดีใจ อ่ะยังนี่หว่า นึกว่าขอแต่งงาน